ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี เอฟ ซี จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้พาไปชม รถแมคโครครับมาร์คทรี ก็ แต่งขอบสระครับวันนี้ ขุดหินแต่งขอบสระ ถ้าใดหารถ อ่าขุด ราคาเบาๆไว้ใช้ก็ ลองมาดูมาชมได้ครับผม ก็ร้อยยี่ครับอันนี้ รุ่นสาม แอร์เออเย็นหมดครับผม เอกสารเรื่องทะเบียนครบครับ ปั๊มแรงครับคันนี้ ปั๊มแรง หินนะครับมีแต่หินล้วนๆครับเนี่ย ทำงานหินครับ ก็เปิดราคาที่ สี่แสนสามครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพันบาทครับ ก็รับแลกเปลี่ยนจีเตือนทุกรุ่นเหมือนเดิมครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ